สวัสดีค่ะ
ค่ะ ช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะ
ดิฉัน ดรชัชนก เตชวนิชนะคะ ซี โอ โอ ของ IRIS Group นะคะ
โครงการที่ได้รับรางวัลในวันนี้คือโครงการอะไรคะ
วันนี้ได้สองโครงการนะคะ คือ ICOPENH Sukhumvit เจ็ดสิบหก นะคะ แล้วก็ IDEN Kaset - Phaholyothin ค่ะ
ช่วยอธิบายจุดเด่นจุดขายของโครงการที่ทำให้เราได้รับรางวัลนี้มาค่ะ
ค่ะ จุดเด่นของโครงการ ICOPENH Sukhumvit เจ็ดสิบหก นะคะ เราได้ถอดแบบมาจาก เมืองโคเปนเฮเกนให้มีกลิ่นอายของความเป็นยุโรปทันสมัย ในรูปแบบโครงการเนี่ยก็จะเป็นสวนอังกฤษแล้วก็ร่มรื่นมีสระว่ายน้ำพื้นที่ส่วนกลางมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อยู่ตรงใจกลาง Sukhumvit เจ็ดสิบหก นะคะ ซึ่งสามารถจะเดินทางทางรถไฟฟ้าหรือว่าเดินทางเข้าไปทางสาทรได้อย่างง่ายดายค่ะ
แล้ววันนี้ได้รับสองโครงการเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อีกโครงการหนึ่งเป็นโครงการอะไรคะ
IDEN Kaset - Phaholyothin นะคะ ซึ่งเป็นโครงการที่ เราได้รางวัลนะคะ ประเภท Residential Low Rise นะคะ ด้วยพื้นที่ส่วนกลางมากกว่า สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นเหมือนสวนป่าอยู่ใจกลางเมือง แล้วก็การออกแบบสโมสรที่เป็นรูป Infinity Design นะคะ บอกถึงความร่ำรวย การไม่มีสิ้นสุด ท่ามกลางธรรมชาติที่อยู่ในใจกลางเมืองนะคะโครงการนี้จะเป็นรูปแบบของ ทาวน์โฮมนะคะ แล้วก็บ้านแฝดค่ะ ค่ะ ก็สะดวกสบายในการเดินทางทั้งเส้นเกษตรพหลโยธิน แล้วก็ลาดปลาเค้า รามอินทราค่ะ ก็ เป็นโครงการที่คิดว่าเป็นพื้นที่ไข่แดงที่แบบยากจะหาพื้นที่ไหนๆมาเทียบเคียงได้ค่ะ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ลองเข้า ประกวดนะคะของ FIABCI ไทยค่ะ เพื่อที่จะ ดูว่ารางวัลเนี่ย โครงการของเราเนี่ยเป็นโครงการคุณภาพขนาดไหนนะคะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ